รถคันใหญ่เลย
ข่าวดี
รถปูนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
รถปูนมาแล้วค่ะเตรียมทำงานนะคะ
อ่า
อ่ารถคันใหญ่เลย
รถคันใหญ่เลยนะคะนี่
ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่แล้ว
ไม่ใหญ่เหรอ
ข่าวดีข่าวดีค่อยต้องใส่เกิบทาก่อน
คันเล็ก คันนี้สามคิว
สามคิวนะคะ
เออ เออรถมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เตรียมใส่เกิบก่อน
เอาตะอ้วนอุปกรณ์ยังไม่ลงเลย
เตรียมทุกอย่างก่อน
เออนี่นี่นี่แนวอันปาดปูนอยู่นี่ เอาลงก่อนตา
เดี๋ยวผมกันฝนก่อนพอดีกันแดดแล้วกันฝนก่อน
เออ รถปูนมาแล้ว
เสื้อใครอ่ะ
รถปูนมาแล้วโอ้กินเขาอิ่มพอดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะเป็นกำลังเทส
มา
เออดีเลยอ้วนมา
ทำงานเด้อพี่น้องบ้านนี้
เออนี่แหละคนนี้แหละที่โอเค
นี่แหละคนนี้มาเราชอบ
เออ พอคนนี้มานี่เดี๋ยว
ไหนอ่ะ
ถ้าคนนี้มานี่เราชอบ
ไม่ไหนพันบอก ไม่ได้ยู่รถว่ะ อันนั้นน่ะรถรถ
อย่าไล่อย่าไล่เอาของลงทางเนียวปาดปูน
ฮะ
โอ้โหโบสเตียโบเอง
จะลงได้อยู่บ่
โบสเตียโบเอง
ลงได้อยู่ฮะ
ได้รองเท้าก่อน
เราว่ามันได้อยู่บ่
ถ้าเอาแนวเงามาอยู่ระบ้านแนวหัน
มันบ่นุ่มบ่
เอาแนวเงามาอยู่ระบ้านเนาะ
จอดข้างหน้า
ถ้าคนนี้มานี่โอเคเลย
เอาละกำลังเปียก
เรามาลงนี่เดี๋ยวเราต่อสองล่างเลย รถมันบอก
ใส่เกลือบูดเด้อ
นี่เข่าสร้างนี่บ่ได้เนาะเนาะ ต่อเอาก็ได้นะจอดอยู่ข้างหน้าเงี้ยเงี้ย
เออกระเล็มคอยมาตรงนี้ได้
ลงไปเลย
เดี๋ยวลองดู
ฮะ
เขียนบอก
ว่าแล้วมันสั่นมันอันนั่นมันมันจมลงกับ
เออเอาลองดู
รองเท้าแล้วของหนูน่ะ
เอา
เอ้าเกือบลืมรองเท้า
ทีมงานพร้อมก็ทีมงานมากเลย
ก็ค่อยคอยมาได้
ตอนนี้ตะเป็ดก็กำลังขีดเส้นที่เราจะเทปูนให้มันเสมอเส้นนะพี่น้อง อันนี้
มา
แปดเส้นนะท่าน
แบบเส้นนะ
แปดเส้นแปดเส้นบนนั้นแปดเส้น แปดเส้น
แปดเส้นบ่
หนาอยู่เลยอาจารย์มันมันมันคิดเส้น
แปดแปด ถ้าถ้าสิบเส้นเนี่ยมัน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 จะเกือบเต็มนี่ นี่ประมาณนี้สิบเส้นนะ แต่ว่าฟังคุณมันสิลงเข้าใจอยู่บ่
ครับ
แบบเข้าบ่พอ
เพราะว่ามัน อ๋ออ๋ออ๋อ
เราเราก็เลยเทตามที่แบบเรามี
โอเค
เออ
โอ้ตรง
กินข้าวแล้วพอดีเท่
ได้อยู่
เฮ้ยมันแม่นหงายหลังว่ะ ย่านจมเด้
ได้
โอ้ระวังมันจมเด้อจมแล้วมันตีละกาลงนั่นน่ะปะโต ย่านว่ะ ตอนนี้ฝนก็ตกแห้งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ฝนก็ไม่ยอมแพ้คนก็ไม่ยอมแพ้บาดนี้เอาเด้อ
โอ้ยฝนติดใจ
เอานะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะทุกคน
ต้องเอาหน้าเข้ามาอยู่บนรถ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ารถปูนนี่สิเขาไม่ได้อยู่บ่เพราะว่าดินมันนุ่มเนาะ
โอ้ยขออะไรระแวงเด้ แต่ ทางมันเล็กด้วยอ่ะ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้ผ่านขอให้ผ่าน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตะวันไปดูรถก่อน
เฮ้ยเฮ้ยระวังนะนะญาติรถจมยัดยัดโอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ป้อยอย่าเข้าใกล้เด้
ไอ้ปออย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
โอ้ย โอ้หนูว่า
เรือมันคว่ำมากเลยพี่น้องเว้ย
อันนี้ แต่มันบาดเสียวอ่ะ
ไอ้คนถอยไปพูนดีกว่าเขาว่าน่ะ
อุ้ย เรือคว่ำมากเลย
ไอ้ปออย่าเข้าใกล้รถ
อุ้ยผู้กำกับ
มันต้องหาแนวมามาห้องบ่สันบอก
ไม่ให้เพื่อนถอยไปนู่นดีกว่าถอยไปนู่นก่อน
ต้องเดินหน้าเนาะเอาหน้าเข้านี่แล้วก็
แมน
เฉียงไปทางโน้น
หนู ก็ถอยหลังไปคุณนั่นลงก็ได้นะถอยหลังไปบ่
เพราะว่าเวลาเอาเทปูนมาใต้มัน
ถ้าเดินหน้าปุ๊บหัวเข้ามาทางนี้ หัวเดินเข้าปุ๊บครั้งเดียว แล้วก็ตีหลังอย่างนี้ โอ้
บอยเพื่อนถอยไปเลยถอยก่อน
เราบอกตรงไม่แน่ใจแล้วตอนเนี้ย เออลองดู อ่าโอเคอยู่ตัวนี้ แต่จะอยู่นานเพราะวันจะจม ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ แต่ก็ไม่ไว้ใจเท่าไหร่วะ เอาเฝ้าเฝ้า โอ้โหพระเจ้าโอ้ย ขอให้ผ่านไปได้ขอให้ผ่านขอให้ผ่านขอให้ผ่าน
บ่ได้
โอ้ย
บ่ได้
โอ้
อยู่ตรงนั้นก็ได้นะต่อหน้าเข้ามานะ
มันได้อยู่แต่มันมันมันขวางเลยคราวนี้ขวางลำเลยอ่ะ
ต่อล่างเอาก็ได้
จมไปแล้วอ่ะ โอ้ยพี่น้องจมอ่ะ โอ้ตายเลยรถจมค่ะพี่น้องเอ้ยบัน เดี๋ยวเดี๋ยว ตายจะได้เห็นงานบ่นี่ เนี่ยโดนแล้วอ่ะจมแล้วอ่ะ ทำไงต่ออ่ะ
บ่มีแป้นยังไงผมมาห้องรอมันนี่คือ
เออไอ้ค่อยมานะ ทำงานลำบากมากเลยนะคะ โอ้
เดี๋ยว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  มันไม่ห้องล้อก่อน แปดมาห้องเออ
ทำงาน ยอดยากเลยนะคะวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียมคุดก่อน
ใส่ใส่หล่อก็ได้
เดี๋ยวเอาเสียมคุดก่อนเดี๋ยวเสียมคุดก่อน
เอาเอาเอาไส้ตักไส้มา
ให้หน้าเนาะ
โอ้ยมันหนักค่ะทุกคนมันก็เลยจมนะคะ
ฝนตกเมื่อวานนี่เขาได้
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
มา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 
พูดตั้งหลังเลยอะไรบอกข้างๆมันบ่อย
เออ
เอาตั้งหลังเลยเดี๋ยวผมเอาไส้ใส่
เอาเอาไม่ในห้องคนนี้ก็ได้
บ่ไม่มันลื่น
ไม่มันลื่นเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนขุดก่อนจังไส้
ไม้มันลื่น
พ่นลงไปมันก็ขึ้นนั่นแหละ มันตัดไปทางหน้าคุณซื่อ
เปียกแล้วนี่
ครั้งต่อไปต้องวางแผนนะคะเนี่ย
โอ้ยงานเข่าพี่น้องคันเมื่อวานนี่คือบ่ตกฝนก็ได้มาตกแต่มื้อนี้
เพราะว่าผมมาส่งบอกว่าเขาได้ผมว่า ผมว่า
ประเมินแล้วเมื่อวานนี่ว่าเขาได้เพราะว่ารถบล็อกก็ยังเขาได้เนาะรถบล็อกก็หนักคือกัน
แม่น่ะมาเมื่อวานเขาได้เมื่อวาน
เออ คือบ่เคลียร์ออกหลายๆนี่
ลดลงตาม
เคลียร์ออกซะก่อนเดี๋ยวเข้าใส่ไส้นะ
เดี๋ยวมันเป็นหลุม
เคลียร์มองล้อนั่นนะ
ให้มันเป็นหลุมซะก่อน
เออ อ่าให้เจ้าของรถมันเคลียร์บ่คือดอก
มามาให้เจ้าของรถยาย
เอามามาเจ้า เคลียร์คือจังยานมันเจ็บ
ถ้าเกิดมันบุ้มนี่เฮาก็แล่นปุ๊บเลยนี่ แล่นทันนี่
หมดแล้วมันบุ่มข้ามไป
เออเก่งขนาดเนาะ
เอา
นะอย่างนะ ครับอยู่
รถผมนะครับอยู่
เอออยู่ไว้ผู้เดียวเจ้าละ นี่เบิด
ดูนะชุดมาดามนะท่าน อ่า
เตรียมพร้อมเนาะ
อันนี้คือ ชุดชุดอันเกียบปูนเนาะ
แมน
เออ
ชุดเขียปูนอันนี้เบาสุดแล้วนะ เบาสุดแล้ว
เขาเลี้ยวผิดจังหวะ
อืมไหนไปเลี้ยวตรงใดมันก็หลุมหมดอ่ะ แล้วทางมันมันน้อยไง โอ้ยพระเจ้าเอ้ย
เอาหนี้จากนั้นก้อนเขาสิถอยล่องบ้องน่ะหนีก้อนจากนั้นน่ะ
อืม
หนีก้อนอย่าไล่
เอาบัตรนี่ เอาได้แล้วละเอา อัพ โอ้ พระเจ้าสิเป็นยังไงเนาะบัตร โอ้ย มันไม่ใช่น้อยๆรถปูนมันหนักนะคะทุกคน
ตักได้ใส่คู่มา
เอาคู่เอาคู่ ใส่มันแข็งอยู่มันหนาแต่ทั้งหนามัน
เมื่อวานมัน ฝนก็ตกนะเลยมันตกมันแห้งเลย
อืม
มันบ่ขึ้นเลยเฮ็ดจังได๋บัดนี้เฮา
จากแล้วขึ้นไปตักเทิงละ
เดี๋ยวเพิ่นก็สิมีทีมงานรถไถของเพิ่นอยู่ดอก
บ่
หรือเปล่าไม่รู้
มันไปจักแล้ว
เลยรุ่นเทเบิร์ดไปแล้ว เพราะว่ามันถึงเมื่อไหร่ ว่าแต่เทเบิร์ดขึ้นเลย ขึ้นเลี้ยงเลย
โอ้ยเฮาก็ต่อ
ก็ก็เขาก็ต่อจากนี้ไปโน่นได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเบิ่งนะครับ
ถ้าเกิดว่ามัน
ลองเบิ่งก่อนถ้าบ่ได้ก็จัง
ลองเบิ้ง
เออถ้าบ่ได้เดี๋ยวจะเข้าพ่อผมมา
จังต่อเอา
เพราะว่าเขาต่อเบาะแล้วก็เพิ่มเบาะอ่ะมันน่าจะได้อยู่
สอง
แต่ปัญหาคืออัน คนน่ะสิไปบ่ได้ขวางทางอยู่
เนี่ย
แมน
เออแต่ว่าพอให้มอไซค์ไปได้ก็พอแล้วล่ะ
เอาให้มันถอยมาอีกหน่อย
ถอยมาจังหน่อยให้มอไซค์ไปได้
นะครับมาทางนี้ก็ได้ถ้ามอเตอร์ไซค์มาทางนี้อ้อมมาทางนี้ก็ไปโน่นเลยนะคะ
ได้ข้างนี้เลยนะ
อ่ะโอเค ไป
ถอยมา
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
คุณมาแล้ว
เป็นมึงจะเป็นพระเอกยืนอยู่หันเด้อ
เอาโอเค เอาคอยกันเด้อเหรอ
นี้ได้จากการไปนี้ไหน
เอาบัดนี้ขึ้นบ่ขึ้น น้องเอ้ยมีแนวตื่นเต้นตลอดเลย เด้อตามซับ
เอาหนึ่งสอง ได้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  ยับ โอ้ย
ใช่ใช่
โอ้
ใช่มาห้องข้างหน้า
ย
ไปมาห้องข้างหน้า
สร้าง
ตักซ้ายให้ข้างหน้า
ตักทรายเพิ่มตักทรายเพิ่ม อ้าวทุกนาทีลุ้นทุกนาทีนะตอนนี้
โยกมากหรอจะดีให้มันขึ้นไปเลยว่าข้างใต้มันแข็งว่ะ
เอาเอา
ต่อซ้ายมันบนลื่น
เพิ่มยังไงก็ต้องได้เอาได้เอา
ล่างแข็งเลยต้นนี่เนาะมัน
นี่ครับ
นี่แล้วเนาะ
มันซุดสนิท
มันบ่ลงไปกว่านี้แล้ว ตักดินอยู่นี่ไปใส่บ่
เอาข้างอุ่นน้ำเนี่ย
เอาเลย
ทางพูนน้ำ
เอาใส่รถ
เอาข้าง
รถ
เอาล้น
อ่าตก
สาเตรียมพร้อมชุดนะเนี่ย
เอา
เอาไปล้นมาเนี่ย
ดูก่อน
ถอย
นี่ไปเฮ็ดใส่เนาะได้ใส่รถได้
ระวังให้หน้าเด้อ
ได้ได้ หนึ่งสองสาม รถรถ โอ้ยยานจมกูเก่าเด้ไป ตั้งกูเที่ยเลยแต่เนี่ย
ใส่ใส่อีกว่า
โอ้รถไถมา จบ
ถอยมาแล้ว
ให้มันเลี้ยวลงมานี้
โอ้ยรถไถมา
เดี๋ยวมันนี่ก็ออกไปได้เก่า
ไปได้ปะ บ่ได้หรอก อันนี้ถ้ารถไถก็ต้องมาทางนี้แล้วก็อ้อมนี่แหละ
ออกไหนออกไปก็ไปข้าวรถกระบะคันนั้นอีก
มาตอนนี้รถติดนะคะ
อืมเพราะรถรถ
ฝนก็จะตกหนักไปเรื่อยๆบัดนี้
รถกระบะมากเลย
โอ้ย รถติดแล้วนะคะรถกระบะฝั่งโน้นหนึ่งคันแล้วก็ อ่ารถ ไถอีกหนึ่งคันนะคะ เออนั่นเอง อ่ารถกระบะรถไถมาก็ช่วยกัน รถกระบะสามารถถอยไปได้นะคะคือว่าเขาเดินหลังแล้วก็ ไปใช้เส้นทางอื่นได้นะคะ แต่ว่าก็จะลำบากเขาแหละ นะ
พี่ออกพี่
รถไถต้องอ้อมนะคะตอนนี้เพราะว่าออกไปได้นะคะ โอ้ ทุกคนเข้าใจนะคะเตรียมดีรถไถนะมา <laughs> เอาไปได้ต้องตีโค้งอย่างหนักเลยนะคะ จริงๆตีโค้งนี่แหละนี่นี่นี่นะคะ ถอยหน้าถอยหลังนะพี่น้องมาดามบางพวกก็เอียงโตไปทั้งเพิ่น
พี่น้องเอ้ย เอา
เอา
ล่าสุดยังบกขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย เออเฮ็ดจะได้เป็นนี้เฮา
จากเด้ อาศัยนั่นก็บ่ฮอดบัดนี้ตัวที่โตอ่ะ
เออ เพิ่นเมื่อวานน่ะ เพิ่นมาส่งอิฐบล็อกแล้วเพิ่นมั่นใจว่ามันได้ไง
อ๋อก็วันนี้มันก็เมื่อวานคนละวันกัน
เพราะว่ามาเมื่อวานก็นักอยู่เติบอยู่แล้วรถรถอิฐบล็อกก็เป็นรถ
บ่
ล้อรถหกล้อคือกัน แต่เขาได้เมื่อวาน
แต่นี่รถมูแต่ตอนนี้รถปูนไง
เออ
เกิดเหตุด่วนรถขึ้นไม่ได้
เอาไว้ง่ายถ้าเป็นรถไถมาเนี่ยมาทางนี้ได้อยู่เนาะ
ได้ดูรถไถแต่ว่ารถกระบะนั้นไม่ได้แน่นอน
นี่ไม่เป็นมันถอยอะไรหนีไรโอ้ยหนี
เอา เอาอีกเครื่องนึง
เนี่ยสะดุดนี่เมื่อกี้ล้มเลย
อุ้ย
บอ
รถจังหวะยวกอันนี้ก็ยวกน้ำเขาคือกันคุบ
โอ้ยโอ้ยคุบขี้ดินพี่น้องเอ้ย
คุบทำกิน
โอ้ยแม่มึงตีล่ะ เลือดออกเลยคอย
เลือดออกเลย
เออช่างมันเถอะ
นะไปไปล้าง
ไม่เป็นไร
มียาอยู่ทางโน้น
เอาก็ ก็ โอ้ย เขาคิดหิน
เขาบอกแล้วว่าอย่ายางไปยางมาในนี่
วู้เนาะ
คือเฮา
สุดท้ายได้ต่อรางเอานะคะงั้นไม่ผ่านนะคะ ต่อรางเอานะ เราก็ต้องทำงานหนักขึ้นซะหน่อยเพราะว่ามันไม่ถึงฝั่งโน้น โอเคนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
อย่างนั้นปล่อย พ่อให้มันออกพ่อ